สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ออกกำลังกายเรียบร้อยนะคะ ปกติวิออกกำลังกายเองมาตลอดค่ะ ก็ในช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปดูตัวเองก็คือออกกำลังกายตลอด แต่ด้วยความที่เราออกกำลังกายแบบที่เราคิดไปเอง เราดูใน YouTube บ้าง แล้วก็ดูในอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วเราก็มาออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เราทำมาทำให้วิรู้เลยว่าสิ่ง 6 ปีที่ผ่านมาคือไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าออกกำลังกายส่วนไหนใช้ส่วนไหนในการออกอย่างเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เทรนเนอร์มาครบกี่ชั่วโมง 20 ชั่วโมงแล้ว ก็ดีขึ้นค่ะ พัฒนาขึ้น กล้ามใหญ่ขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ดูกล้าม เดี๋ยวให้ดูกล้าม <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ค่ะ เงี้ย กล้ามใหญ่ขึ้นไหม <laughs> ย่ากล้ามใหญ่ <laughs> โจบอกว่า ถ้าออกกำลังกายไปแล้วขนหน้าอกขึ้นนี่คือหาเมียใหม่เลย <laughs> ค่ะ ก็คือ จริงๆด้วยความที่เราอายุเยอะขึ้น กล้ามเนื้อของเราก็ไม่เหมือนกับ เด็กวัยสาวเนอะที่สามารถใช้เวลาไม่นานในการที่จะฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือว่าพวกกระดูกเข่าพวกไหล่อะไรพวกนี้ค่ะเมื่อวิมาออกกำลังกายเนี่ย ทำให้รู้ว่าจริงๆร่างกายของวิผิดปกติเยอะเลย ไหล่ซ้ายของวิอะค่ะก็คือสะบักหลังเนี่ย เหมือนมันเป็นผังผืดเลยค่ะตอนชั่วโมงแรกที่วิเล่นเนี่ยวิใช้น้ำหนักเหล็กแค่ก้อนเดียวแล้วก็สะบักซ้ายวิอะก็คือมันไม่ยืดมันแปลกมากแล้วก็วิเจ็บแบบทรมานมากๆช่วงอาทิตย์แรกค่ะวิก็คือออกกำลังกายทุกวันวันละชั่วโมง2ชั่วโมงทุกวัน วิป่วยเข้าวันที่4ค่ะก็คือวิป่วยเลยก็คือสมเลยทำงานไม่ได้เหมือนร่างกายเราโดนแบบเหมือนโดนซ้อมมาอย่างหนักก็คือแบบไม่ไหวจริงๆ พอเข้าวีคที่2วิรู้สึกว่าร่างกายวิดีขึ้น ดีขึ้นมากๆก็คือสามารถเพิ่มน้ำหนักของลูกเหล็กอะค่ะจาก2เป็น3เป็น4เป็น5ส่วนกล้ามท้องเนี่ยตอนที่วิเล่นตอนแรกก็คือเรียกว่าท้องหมาน้อยเนี่ยวิใช้น้ำหนักอยู่ที่20แล้วก็ท้องด้านบนเนี้ยค่ะวิใช้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ60ไม่ถึง60มันประมาณ4ก้อนค่ะแต่ว่าวันนี้คือ วิสามารถใช้ ก้อนเหล็กประมาณ 12 ก้อน มันเขียนว่า 39 ก็ไม่แน่ใจว่ามันหนักเท่าไหร่ แต่ว่าวิทำได้แบบดีขึ้นดีขึ้นมากๆ รู้สึกกล้ามท้องแข็งแรง กล้ามแขนแข็งแรง แล้วก็สิ่งที่โชคดีกว่านั้นคือตัวสะบักด้านซ้ายของวิอะค่ะ ด้านนี้ ก็คือขยับได้แล้ว ก็คือยังไม่ 100% แต่ว่าดีขึ้น 60% 60% จริงๆ ที่มันดีขึ้น แล้วก็เหมือนไหล่วิเมื่อก่อนเหมือนเดินแล้วมันไม่เท่ากัน เพราะว่าตัวสะบักที่มันยึดเราอยู่ ตอนนี้ก็คือเดินดีขึ้น หลังอะค่ะ หลังก็คือตรงขึ้น ก็ดีค่ะ ก็มีความสุข จริงๆ วิมีความสุขมากที่วิได้ออกกำลังกาย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น สวยขึ้น สวยขึ้นด้วย ใช่ เพราะว่าไม่ดื่ม ปกติเนี่ยวิชอบดื่ม ต้องดื่มทุกวัน แต่พอตอนนี้วิมีคิวที่ต้องมาฟิตเนสเนี่ย 9 โมงเช้า แต่จริงๆวิมา 8 โมงครึ่ง ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคฉันต้องนอน ต้องนอนมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน เธอดื่มไม่ได้ เพราะถ้าเธอดื่มเธอตื่นมาออกกำลังกายไม่ไหว เธอดื่มเบียร์ไม่ได้ เพราะถ้าเธอดื่มเบียร์เธอจะอ้วน แล้วสิ่งที่เธอออกกำลังกายมันหนักมากๆ เธอก็สูญเปล่าเลย เพราะฉะนั้น วิอยากให้ทุกคน ลอง กลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง ไม่ต้องบ้าแบบวีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแบบทุกวันต่ออาทิตย์ เอาแค่ว่าอาทิตย์ละ2วัน3วัน วิว่า เมื่อคุณ หันกลับมารักตัวเองเนี่ย โลกใบนี้มันสวยงามขึ้นเยอะๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ รักตัวเองเยอะๆ ยิ้มให้ตัวเองเยอะๆ บอกรักตัว